สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะในระดับชั้นอนุบาลสามนะคะสำหรับวิชาภาษาจีนนะคะจะใช้เป็นเล่มสีฟ้าเล่มนี้นะคะเล่มเอ่อเป็นวิชาหลักภาษาจีนนะคะเด็กๆที่ไม่ได้มาโรงเรียนนะคะจะได้ดูคลิปวิดีโอนี้เราจะเริ่มเรียนกันในบทที่สามนั่นเองนะคะบทที่สามอยู่หน้าไหนอยู่หน้าที่ห้านะคะเปิดไปหน้าที่ห้านะคะเด็กๆเปิดไปหน้าที่ห้าค่ะเปิดหรือยังเอ่ยใครยังไม่เปิดเปิดไปหน้าที่ห้านะคะเลขห้าเลขห้านะคะเล่มสีฟ้าเลขห้านะคะหน้าห้าอ่ะเปิดแล้วอ่ะต่อมาเด็กๆอ่ะเด็กๆจ๋าอ่าเราเปิดไปหน้าที่ห้าเสร็จแล้วนะคะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ第三课我叫大力อ่าบทเรียนที่สามของเรานี้คือชื่อเรื่องว่าฉันชื่อต้าลี่นั่นเองนะคะเด็กๆบางคนแบบเอ้ยคลับคล้ายคลับคาเหมือนเราเคยดูคลิปวิดีโอบทเรียนนี้ไปแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะเราเคยดูไปแล้วนะคะเราซื้อจะมาทบทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ首先先学生词ก่อนอื่นเลยเราจะมาเรียนคำศัพท์กันนะคะคำศัพท์คำแรกคำศัพท์คำแรกอ่านว่าเตออาตา跟老师读เตออาตาเลอีลี่เลอีลี่ตาลี่ตาลี่ตาลี่คือใครตาลี่ก็คือเป็นเด็กคนนี้ชื่อคนนั่นเองเด็กคนนี้ชื่อตาลี่นะคะต่อมาคำศัพท์ที่สอง第二生词อ่ะคำศัพท์ที่สองคือคำว่าซีเหยาเสียวซีเหยาเสียว跟老师读ซีเหยาเสียวฮวาหวา เฮอหวาหวาเสี่ยวหัวเสี่ยวหัวเสี่ยวหัวคือใครอ่ะงงใช่ไหมคะเสี่ยวหัวคือชื่อคนเหมือนกันก็คือเด็กคนนี้เด็กคนนี้ก็คือชื่อเสี่ยวหัวนั่นเองอ้าปากกว้างนิดนึงนะลูกเสี่ยวหัวเสี่ยวหัวอ่ะต่อมา第三声词มาดูกันอ่ะ第三声词跟老师读西月学西月学ต่อมา跟老师读诗恩生诗恩生学生学生แปลว่านักเรียนนักเรียนอ่ะต่อมาคำศัพท์ต่อมาค่ะเด็กๆ跟老师读อ่านตาม老师นะคะพัวเอิงเผิงพัวเอิงเผิงอีโอโยอีโอโยเผิงโยเผิงโยเพื่อนต่อมา跟老师读鸡要叫鸡要叫เจียวแปลว่าชื่อหรือว่าเรียกนั่นเองอ่ะเด็กๆคงจะงงว่าทำไมถึงมีลูกศรถึงสองอันนะคะมาดูประโยคแรกประโยคที่หนึ่งอ่ะก็老师读อ่านตาม老师นะคะก็คือ我叫你我叫你อ่ะเด็กๆรู้อยู่แล้วว่า我แปลว่าอะไรคะอ่าเก่งมาก我แปลว่าฉันนั่นเองเจียวคำนี้แปลว่าชื่อหรือว่าเรียกนี่แปลว่าอืมเก่งมากนี่แปลว่าเธอนั่นเองนะคะประโยคนี้จะแปลว่าฉันเรียกเธอนะคะต่อมาประโยคที่สอง跟老师读อ่านตาม老师我叫大力我叫大力อ่ะเด็กๆรู้อยู่แล้วเหมือนเดิมเลย ตัวหนังสือสีม่วงนี้วอแปลว่าฉัน เจี้ยวคำนี้แปลว่าชื่อหรือว่าเรียก ต้าลี่แปลว่า ตาลี่นั่นเองนะคะ ประโยคนี้จะแปลว่า ฉันชื่อต้าลี่นั่นเองนะคะ
是喜是悲，成缘注定不折磨自己。
คำศัพท์ต่อมา เด็กๆดู คำนี้跟老师读是一是是一是是คำนี้แปลว่า ใช่ คือ เป็นอ่าเด็กๆก็จะงง เอ๊ะทำไมคำนี้คำเดียวสามารถแปลได้ ทั้งสามอย่างเลยก็คือ ใช่ คือ เป็น เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเคอเหวินอ่าชื่อคำนี้แปลว่าอะไรในบาง บางประโยคอาจจะแปลคำว่าใช่ใช่ บางประโยคอาจจะแปลคำว่าคือ หรือบางประโยคอาจจะแปลคำว่าเป็นนะคะ
注定不折磨自己，就把这首歌送给迷茫的你。
อ่า อ่ะเด็กๆจ๋าคำต่อมา跟老师读อ่านตาม老师นะคะปัวอูปูปัวอูปู是一是是一是不是不是แปลว่า ไม่ใช่นั่นเอง ไม่ใช่ เมื่อกี้คำนี้คำก่อนหน้านี้ชื่อคำเดียวแปลว่าใช่เป็นคือ แต่ว่าคำนี้มีสองคำ อ่านว่าปูชื่อปูชื่อแปลว่าไม่ใช่นั่นเองนะคะ
是喜是悲，成缘注定不折磨自己。就把这首歌
อ่าต่อมา เราชื่อจะพาเด็กๆไปเรียนเคอเหวินเคอเหวินคือบทเรียนนั่นเองนะคะอ่าเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ห้าค่ะในในหนังสือ หนังสือเล่มสีฟ้านะคะหลานเซอร์ตซูหลานเซอร์ตซูเปิดไปหน้าที่ห้าของหนังสือเล่มสีฟ้านะคะอ่ะมาดูบรรทัดแรกเลย บรรทัดแรกนะคะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ我叫大力
送给失意的你
我是学生
注定不折磨
อ่ะ再来读一遍อ่านตาม老师อีกหนึ่งรอบค่ะ我叫大力
无畏沧桑，无畏过往，
我是学生อ่าเก่งมากค่ะเด็กๆอ่ามาดูกัน อันแรกนะคะ ประโยคแรก我叫大力我แปลว่าอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ我แปลว่าฉันนั่นเอง ต่อมาเจียว เจียวแปลว่าอะไรเอ่ย อืม เจียวแปลว่าชื่อหรือว่าเรียกนั่นเอง ต่อมาต้าลี่ ต้าลี่คือชื่อคน我叫大力แปลว่าอะไรคะ อ่า เก่งมาก我叫大力แปลว่าฉัน ชื่อต้าลี่นั่นเอง อ่ะ ประโยคถัดมา我是学生อืม我แปลว่าอะไรคะเด็กๆ我แปลว่าฉัน เก่งมากค่ะ ต่อมาชื่อชื่อแปลว่าอะไรเอ่ย ชื่อในที่นี้นะคะ เราชื่อจะแปลว่า เป็น เป็นนะคะอ่าต่อมา学生学生แปลว่านักเรียนนะคะ ประโยคนี้จะแปลว่าอะไรเอ่ย ฉันเป็นนักเรียนนั่นเอง อ่า เก่งมาก ต่อมา ต่อมา ประโยคต่อมา跟老师读อ่านตาม老师นะคะ他不是学生
沧桑无媚过往
他是老师再来读一遍อ่านตาม老师อีกหนึ่งรอบค่ะ他不是学生他是老师โอเค เก่งมากค่ะอ่ะมาดูกัน ประโยคนี้ ทา ทาตัวนี้ เด็กๆจ๋า ทาตัวนี้แปลว่า เขานะลูก แต่ว่าเป็นเขาผู้ชายสังเกตได้ตรงนี้นะลูกนะ ทาตัวนี้แปลว่าเขาผู้ชาย แต่ถ้าเป็นทาแบบนี้ อ่า ทาแบบนี้จะแปล แปลว่าเขาผู้หญิงนะคะ อ่า เขาผู้หญิงนั่นเอง อืม ทาตัวนี้จะแปลว่าเขาผู้หญิงนะคะ แต่ใน แต่ในประโยคนี้แปลว่าเขาผู้ชายนะคะ อ่ะ ต่อมาปูชื่อ ปูชื่อแปลว่าไม่ใช่นั่นเองปูชื่อคำนี้แปลว่าไม่ใช่ ต่อมา学生学生แปลว่าอะไรเอ่ย เหมือนกับคำบนเลย ใช่ไหมคะ อ่า学生แปลว่านักเรียนนั่นเอง ประโยคนี้จะแปลว่าอะไรเอ่ย อ่าเก่งมากแปลว่าเขาไม่ใช่นักเรียนนั่นเองนะคะแต่ว่าเขาเป็นใครนะมาดูสิประโยคนี้จะแปลว่า他是老师他ตัวนี้แปลว่าเขาผู้ชายเหมือนตัวนี้เลย他ตัวนี้แปลว่าเขาผู้ชายนะคะชื่อตัวนี้นะคะเราชื่อจะแปลคำว่าเป็นนั่นเองเป็นนะคะไม่ใช่คำว่าใช่หรือว่าคือนะคะอันนี้ชื่อตัวนี้แปลว่าเป็นเหล่าชื่อเหล่าชื่อแปลว่าคุณครูประโยคนี้แปลว่าอะไรเอ่ยอ่าเก่งมากแปลว่าเขาเป็นคุณครูนั่นเองอ่าเก่งมากอ่ะเด็กๆคะอ่านตามเหล่าชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะอ่านตามเหล่าชื่ออีกหนึ่งรอบก็เหล่าชื่อตู再来读一遍นะคะอ่านตามเหล่าชื่อหนึ่งรอบ我叫大力我是学生他不是学生
送给失意的你
他是老师โอเคเด็กๆเก่งมากค่ะเด็กๆไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะ
过往告别昨夜的愁
อ่ะต่อมาจะเป็นการบ้านจั่วแย่จั่วแย่ของเราก็คืออ่าจั่วแย่ของครั้งที่หนึ่งนะคะครั้งนี้จะเริ่มนับเป็นครั้งที่หนึ่งนั่นเองเราชื่อให้นักเรียนเถียนโค้งเถียนโค้งก็คือให้เด็กๆเติมคำศัพท์ในช่องว่างให้ถูกต้องพร้อมระบายสีให้สวยงามเด็กๆดูสิว่ายากไหมไม่ยากเลยนะคะถ้าเรารู้คำศัพท์นะคะมาดูคำศัพท์แรกคำศัพท์แรกก็คือคำว่าเฉวยเซิงเฉวยเซิงแปลว่านักเรียนนะลูกคำศัพท์นี้เห็นเมาส์แดงๆของเราซื้อไหมคะอ่าต่อมาคำศัพท์ที่สองคำว่าต้าลี่ต้าลี่แปลว่าชื่อคนนั่นเองต่อมาคำศัพท์ที่สามคำศัพท์ที่สามคือคำว่าเหล่าชื่อเหล่าชื่อแปลว่าคุณครูคุณครูต่อมาคำศัพท์ที่สี่เมาส์สีแดงๆเหล่าซื่อนะคะคำศัพท์ที่สี่อ่านว่าทา ถ้า ถ้าแปลว่าเขาผู้ชายอ่ะเด็กๆดูครับคล้ายครับคาไหมคะ เหมือนเราเคยอ่านไปเมื่อกี้ เราชื่อพาอ่านไปแล้วหวอเจี้ยวอะไรเอ่ย จุดจุดจุดตาลี่หรือเปล่า เออ ยังไงต่อหวอชื่ออะไรจุดจุดจุดเฉวียเซิงไหมใช่ไหม ใช่เฉวียเซิงหรือเปล่า ต่อมา อะไรเอ่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทาหรือเปล่า ทาตัวนี้ไหมคะ ทาปูชื่ออะไรเอ่ยเฉวียเซิง เออ อาจจะใช่ใช่ไหม ต่อมา ทาชื่อจุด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 อะไรเอ่ย เหล่าชื่อใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆคะเด็กๆอาจจะงง เด็กๆมาดู หน้าที่ห้า เปิดหนังสือดูได้นะคะ หน้าที่ห้าในเล่มสีฟ้า หน้าที่ห้าอยู่นี่ค่ะเด็กๆคะ หน้าที่ห้า อยู่อันนี้เคอเหวิน เคอเหวินอันนี้นั่นนะคะ เคอเหวินจะอยู่ในอันนี้ เด็กๆดูซิว่าคำศัพท์ไหนหายไป แล้วเอามาเติมในช่องว่างที่เราซื้อเว้นไว้ให้ถูกต้อง เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม ข้างล่างเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อตัวเอง เขียนชื่อแล้วก็ ห้อง เขียนห้องอันนี้คืออนุบาลสามนะคะ แล้วก็เขียนห้องตัวเองว่าตัวเองอยู่ห้องอะไร แล้วก็เลขที่อย่าลืมเขียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ นะคะ 再见บ๊ายบาย
把这首歌送给失意的。